สหราชอาณาจักรประกาศปรับใหญ่ ยุคใหม่ของแรงงานทักษะกลางกำลังจะเริ่มขึ้น คุณคือช่างเทคนิค คุณคือวิศวกร หรือคุณคืองานสายช่างที่อังกฤษกำลังขาดแคลนอย่างหนัก หลังรัฐบาลอังกฤษยกเกณฑ์วีซ่าสูงขึ้น ทางออกใหม่ได้ถูกเปิดนั่นคือ Temporary Shortage List หรือ TSL ที่เปิดรับกว่า แปดสิบ ตำแหน่งงานสำคัญ แต่นี่คือทางออกชั่วคราว ที่มาพร้อมกับคำถามสำคัญ จะได้สิทธิ์อยู่ถาวรไหม และพาครอบครัวมาได้ด้วยหรือเปล่า ห้ามพลาด ตามเจาะลึกทุกเงื่อนไขทุกข้อจำกัด และอนาคตแรงงานในอังกฤษ หากคุณสนใจอยากจะเข้ามาทำงานใน ยู เค ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในระบบวีซ่าทำงานของสหราชอาณาจักรนะคะ ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงกฎการสรรหางานของคนต่างชาติในอังกฤษแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะค่ะ เรากำลังพูดถึงรายงาน TSL ระยะที่หนึ่ง ที่จัดทำโดย Migration Advisory Committee หรือว่า แมค นั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือรายงาน TSL ฉบับเนี้ยไม่ได้มีวัตถุประสงค์แค่ตามหาคนงานเท่านั้นนะ แต่มันคือแม่แบบหรือว่าแผนผังใหม่ที่รัฐบาลอังกฤษตั้งใจจะใช้เพื่อควบคุมและลดจำนวนคนต่างชาติที่เข้ามาในระยะยาวค่ะ แต่ในเมื่อตั้งกฎหมายใหม่ที่เข้มงวด มันก็เลยทำให้งานทักษะกลางหลายตำแหน่งหายไปจากตลาด งานหลายอย่างก็เลยขาดคนจนเศรษฐกิจลำบากค่ะ รัฐบาลก็เลยต้องใช้ TSL นี่แหละ เป็นมาตรการชั่วคราวเพื่อช่วยประคองเศรษฐกิจไม่ให้ล้มลงค่ะ ในขณะที่พวกเขากำลังรัดเข็มขัดเรื่องการเข้าเมืองอยู่นั่นเองนะคะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือ Immigration White Paper ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักคือการนำการควบคุมระบบการเข้าเมืองกลับมาค่ะ และลดสถิติการย้ายถิ่นฐานสุทธิที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ อย่างแรกนะคะก็คือการปรับเกณฑ์ SkilledWorkerVisa นโยบายหลักที่ทำให้เกิด TSL ก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยได้ยกเกณฑ์ทักษะขั้นต่ำสำหรับ SkilledWorkerVisa อย่างถาวรนะคะ จากเดิมที่เคยรับงานระดับ อาร์ คิว เอฟ Level สาม เทียบเท่า A Level หรือว่าระดับม.ปลายนะ ตอนนี้เหลือเพียงงานระดับ อาร์ คิว เอฟ Level หก หรือว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ สองก็คือช่องว่างแรงงานทักษะกลางค่ะ การเพิ่มเกณฑ์ทักษะเนี้ยทำให้ตำแหน่งงานทักษะระดับกลาง อาร์ คิว เอฟ Level สามถึงห้า ซึ่งยังคงจำเป็นอย่างมากต่อเศรษฐกิจ ถูกตัดขาดจากการเข้าถึงระบบวีซ่าทำงานโดยสิ้นเชิงค่ะ TSL จึงถูกริเริ่มขึ้นเพื่อเป็นทางเลือกชั่วคราวนะคะ ที่มีเป้าหมายเฉพาะเจาะจง ที่จะช่วยให้ตำแหน่งงานที่สำคัญเหล่านี้ยังคงสามารถเข้าถึงแรงงานต่างชาติได้ในระยะเวลาที่จำกัดค่ะ แล้วก็ สาม คือความสมดุลของนโยบายนะคะ แม็กต้องหาจุดสมดุลระหว่างเป้าหมายที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันสองอย่างค่ะ อย่างแรกคือแก้ปัญหาเร่งด่วน พวกเขาต้องตอบโจทย์ความขาดแคลนคนงานสำคัญนะคะในประเทศให้ได้ เพราะว่างานทักษะกลางที่สำคัญต่อโครงสร้างพื้นฐานของ ยู เค เนี่ยกำลังขาดคนอย่างหนักค่ะ TSL จึงต้องเปิดทางให้คนต่างชาติเนี่ยเข้ามาได้ชั่วคราว อย่างที่สองนะคะ เป้าหมายระยะยาวแม็กต้องทำตามนโยบายรัฐบาลค่ะ คือลดการพึ่งพาแรงงานต่างชาติในระยะยาว ดังนั้น TSL จึงถูกออกแบบมาให้เป็นวีซ่าชั่วคราวนะคะ ก็คือไม่มีสิทธิ์อยู่ถาวรนะคะ เพื่อบีบให้นายจ้างในอังกฤษต้องลงทุน ฝึกอบรมคนในชาติของตัวเองให้มากที่สุดนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูการออกแบบวีซ่า TSL กันค่ะเพื่อนๆ รายงานนี้มาจากเว็บไซต์ของรัฐบาลโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งให้ความชัดเจนเกี่ยวกับหัวใจสำคัญของวีซ่านี้ ที่ใครสนใจอยากมาทำงาน ยู เค ต้องคิดแล้วว่าจะโอเคกับตัวเองหรือเปล่า ลักษณะชั่วคราวของตำแหน่งงานนะคะ เพื่อนๆต้องแยกความเข้าใจตรงนี้ออกเป็นสองส่วนค่ะ ก็คืออายุขัยของตำแหน่งงานในรายการ TSL ค่ะ ระยะเวลาก็คือ สาม ปีนะแม็กแนะนำว่าตำแหน่งงานที่อยู่ในรายการ TSL โดยปกติเนี่ยจะถูกใส่ไว้เป็นระยะเวลา สาม ปีค่ะ นี่คือเวลาจำกัดนะคะที่นายจ้างสามารถสปอนเซอร์คนต่างชาติเข้ามาทำงานในตำแหน่งนั้นได้ การทบทวนใหญ่ก็คือพอครบ สาม ปีแม็กจะทำการทบทวนว่า หนึ่ง ยังขาดคนอยู่ไหม สอง แผนที่เคยเสนอมาทำจริงไหม ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วนะคะ หายขาดแคลนหรือว่านายจ้างไม่ยอมฝึกคนในประเทศ ตำแหน่งงานนั้นก็จะถูกยกเลิกออกจาก TSL ทันที ต่อมาก็คือ แม็กต้องการแผนการจ้างงานหรือว่า job plans ค่ะ ที่บอกว่าเราจะทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนใน สาม ปีนี้ ถ้าภาคอุตสาหกรรมรีบทำแผนแบบขอไปที หรือว่าขาดรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ แม็กอาจจะให้โอกาสแค่ สิบแปด เดือนซึ่ง สิบแปด เดือนเนี่ยเหมือนเป็นช่วงทดลองงานค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่แสดงความคืบหน้าจริงจังนะ แม็กก็อาจจะยกเลิกตำแหน่งงานนั้นออกไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่รอให้ครบ สาม ปีนั่นเองค่ะ เรื่องระยะเวลาวีซ่าส่วนบุคคลเนี่ย แม็กเสนอให้วีซ่า TSL มีอายุระหว่าง สามถึงห้า ปีค่ะเพื่อนๆ สูงสุด ห้า ปีต้องกลับบ้านนะสำคัญที่สุดก็คือเมื่อครบ ห้า ปีก็ต้องกลับบ้านค่ะ เพราะว่า TSL เป็นเพียงวีซ่าชั่วคราวนะคะ จึงไม่มีสิทธิ์ยื่นขอถาวรหรือว่า ไอ แอล อาร์ เพื่อตั้งรกรากในอังกฤษได้เลยนะคะ เราเรียกง่ายๆว่านี่คือแรงงานเช่าค่ะ ที่เข้ามาทำงานตามสัญญาเท่านั้นนะทางออกสู่ถาวรก็ต้องบอกว่ามีค่ะ ต้องบอกว่ามีข่าวดีนะคะ แม็กเองเขาก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ในการเปลี่ยนสถานะวีซ่า หมายความว่าหากคุณเข้ามาด้วย TSL แล้วก็มีความสามารถยกระดับทักษะหรือว่าหางานในบทบาทที่มีทักษะสูง อาร์ คิว เอฟ Level หก ขึ้นไปที่เข้าเกณฑ์ SkilledWorkerVisa ได้ คุณก็สามารถเปลี่ยนวีซ่าในอังกฤษได้เลยจ้า แล้วก็ Skilled Worker Visa นี่แหละค่ะ ก็เป็นเส้นทางเดียวที่จะนำคุณไปสู่สิทธิ์ในการตั้งถิ่นฐานถาวรได้ในที่สุดนะคะทีนี้มาถึงข้อกำหนดที่เข้มงวดที่สุดของวีซ่า TSL ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนสนใจนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันเรื่องนี้กันก่อนเลยเนาะ นั่นก็คือข้อจำกัดเรื่องครอบครัวนะคะ นี่คือสิ่งที่เข้มงวดที่สุดค่ะ กฎการเข้าเมืองที่เพิ่งประกาศไป เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ยืนยันชัดเจนว่า ใครก็ตามที่เข้ามาทำงานในตำแหน่ง TSL จะไม่ได้รับอนุญาตให้พาคู่สมรสหรือว่าบุตรเข้ามาในสหราชอาณาจักรได้อีกต่อไปนะคะ พูดง่ายๆก็คือคุณต้องเดินทางเข้ามาทำงานคนเดียวเท่านั้น ภาษาอังกฤษเนี่ยกำหนดให้ผู้สมัครต้องมีทักษะภาษาอังกฤษไม่ต่ำกว่าระดับ บี วัน และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเงินเดือนนะคะ อีกประเด็นที่คุณต้องจับตามองก็คือเรื่องเงินเดือนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้คำตอบสุดท้ายนะคะ แม้กำลังทบทวนอย่างหนักว่าเกณฑ์เงินเดือนขั้นต่ำสำหรับงานทักษะกลางเนี่ยควรอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศข้อเสนอแนะอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปลายปีนี้นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อว่าขั้นตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะตอนนี้มันยังเป็นแค่ระยะที่หนึ่งอยู่นะคะ อย่างแรกเลยก็คือการระบุตำแหน่งงานนะคะ แล้วก็เสียงจากนายจ้าง ในตอนนี้แม็กได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือนายจ้างใหญ่ๆเนี่ยแหละค่ะ เพื่อระบุตำแหน่งงานทักษะกลาง อาร์ คิว เอฟ Level สามถึงห้า ที่มีโอกาสจะเข้าสู่ TSL ได้ โดยเน้นย้ำว่าเป็นอาชีพที่จำเป็นต่อกลไกการขับเคลื่อนของประเทศแม็กไม่ได้มานั่งคิดคนเดียวนะคะ เขาเปิดโอกาสให้นายจ้างเข้าร่วมให้ข้อมูลเพื่อยืนยันว่าตำแหน่งงานไหนบ้างที่ขาดแคลนแล้วก็จำเป็นที่ต้องอยู่ใน TSL จริงๆ หัวใจสำคัญของระยะที่สองก็คือ Jobs Plan ค่ะ ภาคอุตสาหกรรมแล้วก็นายจ้างจะต้องร่วมกันทำแผนการจ้างงานนี้นะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจะทำยังไงเพื่อเพิ่มการใช้แรงงานในประเทศ แล้วก็จะลงทุนในการฝึกอบรมคนอังกฤษให้มากขึ้น นี่ก็คือการบีบให้นายจ้างต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ในที่สุดนั่นเองนะคะเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบหก นี้นะคะ แม็กจะเผยแพร่รายงานฉบับสุดท้ายที่จะระบุตำแหน่งงานที่จะถูกบรรจุใน TSL อย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งก็คือประมาณครึ่งปีนับจากนี้นะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบหก รายการขาดแคลนชั่วคราวชุดเดิมจะหมดอายุลงค่ะการที่แม็กต้องรายงานฉบับสุดท้ายในเดือนกรกฎาคมก็เพื่อให้รัฐบาลมีเวลาพอสมควรในการพิจารณาแล้วก็ออกกฎหมายก่อนที่รายการเก่าจะสิ้นสุดลงนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่า TSL เนี่ยมันไม่ใช่โอกาสสำหรับทุกคนนะคะเพื่อนๆ แต่มันเป็นมาตรการการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อซื้อเวลาให้ภาคอุตสาหกรรมปรับตัวแล้วก็ลงทุนในคนอังกฤษก่อนที่จะพึ่งพาแรงงานต่างชาติในทักษะที่เป็นทักษะกลางนะคะ อีกต่อไป เราก็ต้องติดตามความคืบหน้าฉบับสมบูรณ์ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบหก นะคะว่างานทักษะพิเศษที่มันจะมีเนี่ยจะเป็นตำแหน่งอะไรยังไงบ้าง เกณฑ์เงินเดือนจะอยู่เท่าไหร่ เพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆจะเข้ามาทำงานใน ยู เค องค์ประกอบสำคัญคือ อุ๊ย ครอบครัวมาไม่ได้หรอ หรือไม่มีเส้นทางสู่การเป็นวีซ่าถาวรหรอ จะตัดสินใจยังไงนะคะ โดยส่วนตัวหม่อมนะ หม่อมก็คิดว่าหม่อมสนใจนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าหม่อมเป็นสาวโสด ไม่มีครอบครัวนะ ก็มาใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษสัก สองถึงสาม ปีหาประสบการณ์ใช่ไหม มันก็เหมือนเป็นประสบการณ์การทำงานที่ได้ฝึกภาษาฝึกประสบการณ์การทำงานในสหราชอาณาจักรก็เพิ่มโปรไฟล์ของเราแล้วก็กลับบ้านเกิดโดยส่วนตัวนะ ตัวเองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ และเพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม หม่อมเองก็จะรีบเอามาเล่าให้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ล่าสุดเนี่ยมีเกณฑ์กำหนดใหม่นะคะ ที่ระบุเป็นกฎหมายแน่นอนแล้วสำหรับ SkilledWorkerVisa ซึ่งเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วย จะเป็นคลิปต่อไปนะคะ ที่จะมาเล่ารายละเอียดของ SkilledWorkerVisa แบบละเอียดละเอียดให้ฟัง ยังไงใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามไว้นะคะ วันนี้หม่อมไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย